สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีของมาส่งทั้งหมด สองชิ้นนะคะ นี่มีเป็นกล่องใหญ่แล้วก็มีเป็นชิ้นเล็กเนาะ เรามาเริ่มจาก อันเล็กกันก่อนเลย เป็นการ์ดน้อง jaemin นะคะ เป็นการ์ด puff เน่เย่คือ การ์ด puff เนี่ยเป็นการ์ดที่เราอยากได้มานานแล้วแล้วแต่ว่ามันหาค่อนข้างยากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูง แล้วอันเนี้ยคือเรา คือเราถ่ายทวิต ไปเรื่อยๆ คือเราชอบถ่ายถ่ายเล่นแล้วก็ มีอยู่วันนึงที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้มากๆ ก็เลยนั่งถ่ายทุกวินาทีเผื่ออยู่ดีเผื่ออยู่ๆจะมีคนเอามาลงนะคะ แล้วก็มีคนเอามาลงจริงๆด้วย ก็เลยถือโอกาส รีบ ไปสอยมาเลย แล้วก็กล่องใหญ่นี่ก็คือไปเหมามานะทุกคน เพราะว่ามันมีการ์ดพับเหมือนกัน ตื่นเต้นมากเพราะว่า อยากได้มากๆมากๆมากๆ นี่นี่เขาแถมเป็นสติกเกอร์มานะคะ แล้วก็เป็นโพลารอยด์น้อง jaemin เป็นรูป น่ารัก นี่ อันนี้น่าจะเป็น puff อี พี หกนะคะ แทม น่ารักมาก นี่ โอ้ my god อ้าวตามหามานานมาก สมหวังสักที แต่มันยังมีอีก แต่ว่าเราก็ยังหาได้ไม่ครบทุกใบนะทุกคน ใส่ได้ไหมก็ไม่รู้ ใส่ได้ โอเค คือจะบอกว่า อันนี้มันติดกันแล้วมันแบบบางครั้งมันเอาออกยาก อืม ได้แล้ว นี่ โอเค ตอบมา กล่องนี้เลย กล่องใหญ่ อันนี้ก็เป็น puff น้อง jaemin เหมือนกัน เป็นเหมาเลยแหละ เรียกว่ามี puff แล้วก็มีอย่างอื่นด้วยที่ไม่ใช่ puff นะคะ ก็จะมีการ์ด Candy Lab แล้วก็มีตัวเครื่องสำอาง Candy Lab ด้วย นี่เป็นเครื่องสำอางของ Candy Lab ซึ่ง เราก็ว่าเดี๋ยวจะมาปล่อยเหมือนกัน แต่ว่าไม่รู้ว่า จะมีใครอยากได้ไหม นี่ ขอเก็บ เริ่มจากของต่างๆก่อน วามรูนี่อุ้ย เป็นไลฟ์ฟิตนะคะ Candy Lab เป็นสีเดียวกันเลยก็คือสีเบอร์ศูนย์หนึ่ง ต่อมาอันนี้อันนี้น่าจะเป็น เซต ว้าย ทุกคนในนี้มันมีการ์ดมีอะไรอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ไม่ได้ น่าจะ ไม่มีอะไรแล้วน่าจะแสดงว่าอุ้ยอันนี้เป็นที่เก็บพับ คือชอบที่อยากเก็บพับเพราะว่า พับเป็นใบที่เรียกได้ว่าชอบอะเป็นเซตที่ชอบมากๆเพราะว่าน้อง jaemin น่ารักมากๆด้วยแล้วคือเราชอบดูรายการนี้ Save nct dream นะคะ คือดูซ้ำบ่อยมากนี่ก็เพิ่งกลับไปดูมา ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากเก็บพับจังอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้เป็น กระเป๋าของ nct dream นะคะเอาไว้ใส่ของได้ ตอนของพักเหมือนกัน Save N T Save nct dream ว้าว ใหญ่มาก อันนี้มีพัดน้องjaeminนะคะ เย่ตอน อี พี หก ที่เป็นบาริสต้าเนาะ แล้วก็มีอันนี้เป็น Flat on Your Mood อันนี้ยังไม่เคยมีเลย candylab ว้าว มีครบทุกคน นี่ ว้าว Oh my god เยอะมาก นี่คือซื้อแบบเหมามาก็ถือว่าคุ้มนะทุกคน เป็นเหมาที่สำหรับเราแล้วว่าคุ้ม มีเป็นบัชมาให้ด้วย สีอ่อนๆ แล้วก็มีเป็นพาเลต ไม่ค่อยได้ใช้อะไรอย่างนี้หรอก เราเป็นคนไม่ค่อยแต่งหน้า นี่เป็นพาเลต น่ารักมาก นี่อันนี้สีเนี่ยเดีย มีหลายแท่งมากๆ อันนี้อันนี้เป็นสติกเกอร์ มา ดูอันนี้กัน สิ่งที่เรารอคอย ก็คือ เป็นเซตการ์ด puff นะคะ นี่เป็นสติกเกอร์ ซึ่งมีหลายคนมาก เดี๋ยวอาจจะเอามาลงเลยนะ มาขายกัน แต่อาจจะเก็บน้องjaeminเนาะ อันนี้ก็เป็นของ candylab นี่โอ้ยคนเขาใส่ซองมาให้ด้วย นี่ สิ่งที่เราคอย เริ่มจาก candylab ก่อนเลย คือมี candylab ต้องบอกว่าเยอะมาก จะประมาณ สี่สิบ ใบได้แล้วเนี่ย ถ้ารวมอันนี้อีกก็เยอะสุดๆ น้องอินจูน เจโน่ น้อง jaemin เฉินเลอร์ จีซอง นี่ครบทุกคน เจ็บนิ้วอะ เจ็บจริงนะเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันแต่เป็นเซตสอง นี่เดี๋ยวเราจะมีอันที่เราจะเก็บด้วย เพราะว่า น่าจะสองอันนี้นะ เพราะว่ายังไม่มี โอเค อันนี้ก็ไว้ก่อน อันนี้คือมีหมดแล้ว แล้วก็มาอันนี้ สิ่งที่เราคอยที่สุด ของที่สุด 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 อันนี้ อันนี้มีเป็นสติกเกอร์ด้วยนะคะ ไม่ได้มีแค่การ์ด อืม อันนี้น่าจะเป็นการ์ด นี่ Oh my god อ้าชอบอันนี้ชอบอันนี้มากอันนี้ อี พี อะไร อี พี สองไม่แน่ใจ น่าจะ อี พี สอง นี่อันนี้ อี พี สี่ใช่ไหมหรือเปล่า ถ้าจำผิดก็ขอโทษนะคะ นี่อันนี้อาจจะซ้ำเดี๋ยวอาจจะมาปล่อยสักอันหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นเซลฟี่น้อง jaemin อันนี้เหมือนจะเป็นสติกเกอร์ของอินจุนนะคะ สติกเกอร์สองใบเลย แล้วก็เป็นสติกเกอร์เจโน่ สติกเกอร์ puff เจโน่ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ puff ของน้อง jaemin แล้วก็เชลเลอร์ จี สอง คือครบเลย สุดยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง อันนี้มาดูที่อันนี้ อันนี้เป็นสติกเกอร์ธรรมดา น้องอินจูนี่น้อง jaemin เดี๋ยวเก็บน้อง jaemin แล้วก็เมมที่เหลือ อุ้ยเจโน่ เจโน่ต้องเก็บแล้ว เซตนี้ไม่เก็บไม่ได้ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ